ฮัลโหลมาสวัสดีกันยามเย็นๆ ที่แบบว่า เกือบจะมืดแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้อ่า เรามาไลฟ์กันตอนเย็นๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ช่วงเช้าไม่มีเวลานะลูกค้านะคะ เลี้ยงไอ้ตัวเล็กนะคะ ช่วงเย็นพอดีพี่เลี้ยงเขามาเอาไปแล้วนะคะ เราก็จะมีเวลาอยู่ช่วงเย็นนะคะ มา เรามานำเสนอ ไม้พื้นสัก ทองเก่ากันเลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะ จะเป็นชุดที่ยาวนะคะ ชุดยาวแล้วก็ มีตั้งแต่หน้า สิบ สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ สิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบสี่ แล้วก็สิบห้านะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้จะคะกันแล้วก็ค่อนข้างจะมีทุก ทุกหน้านะคะ แต่ความยาว ความยาวมีตั้งแต่ ต่ำสุดก็คือเจ็ดศอกนะคะ มีแค่สองแผ่นนะคะ ลูกค้านะ ต่ำสุดหน้าสิบสอง เจ็ดศอกสองแผ่นนะคะ นอกนั้นก็จะอยู่ตั้งแต่ เก้านะคะ เก้าศอกไปเลยนะคะ ลูกค้า เก้าศอก สิบศอก สิบเอ็ดศอก สิบสองศอก สิบสามศอก สิบสี่ศอก สิบห้าศอกนะคะ สิบหกศอก เออ มีเจ็ดศอกอยู่ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เจ็ดศอกมีอยู่ประมาณหกแผ่นนะคะ ลูกค้านะ ต่อมาก็จะเป็น สิบสาม สิบสี่ศอก สิบห้าศอกนะคะ สิบหกศอกนะคะ ลูกค้า สิบหกศอกคือแปดเมตรก็มีนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็หน้าสิบห้า สิบเอ็ดศอกนะคะ ลูกค้า ความหนานะคะ ลูกค้านะ ความหนาชุดนี้ก็ เราก็จะคะกันนะคะสำหรับความหนานะคะ ความหนาก็จะมีตั้งแต่อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็คือ สามเซนครึ่งนะคะ เกือบสี่เซนเลยนะคะสำหรับความหนานะคะ แล้วก็ บางสุดก็คืออ่า สามเซนนะคะ คือบางสุดคือสามเซนนะคะ อ่าที่หนาก็คืออย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามเซนครึ่ง ถึงสี่เซนนะคะ อ่าแล้วก็บางสุดก็อาจจะอยู่ที่ประมาณนิ้วหนึ่งมีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะนิ้ว สำหรับนิ้วหนึ่งนะคะ นิ้วหนึ่งมีอยู่ไม่กี่แผ่นนะคะ ประมาณสักสามแผ่น นอกนั้นก็คือนิ้วครึ่งนะคะ สามเซน ถึงสามเซนครึ่งเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ หนาๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ อ่า เรามาดูไม้ข้างๆกันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ช่วงเย็นนะคะ มันก็จะจะเห็นประมาณนี้สำหรับภาพเนาะเดี๋ยวไว้ให้นิชาว่างช่วงเช้านิชาก็จะอาจจะมาไลฟ์อีกทีนึงนะคะ ลูกค้านะ อ่าสำหรับหน้าสิบ ตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าหน้าหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดตรงนี้ด้วยสำหรับหน้าสิบห้าสองนิชาแถมนะคะ แถมตัวนี้หนามากเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้สี่เซนเลยนะคะสี่เซนเต็มๆ ตัวนี้เราแถมไปนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ชุดนี้ของเราอ่า ทั้งหมดเลย ความยาวคือสวยมากๆนี่ยาวสิบห้าศอกหมดเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะสิบห้าศอกสิบห้าศอกคือหน้าสิบนะคะ สิบสี่ศอกชุดนี้คือหน้าสิบจะเยอะมากๆนะคะหน้าสิบจะเยอะนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นหน้าสิบเอ็ดนะคะแล้วก็หน้า สิบสองมีนิดหน่อยแล้วก็มาหน้าสิบสาม หน้าสิบสี่หน้าสิบห้านะคะลูกค้า นะคะ ทั้งหมดชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบสามแผ่นนะคะลูกค้านะ ห้าสิบสามแผ่นสองตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดห้าสิบสามแผ่นส่วนความยาวก็จะ สวยๆแล้วก็ยาวๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้านะมองไม้แบบอ่าข้างๆก็จะจะสวยงามแบบนี้นะคะไม้เก่านะคะลูกค้านะความสวยงามเราก็อยู่กันที่อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความสวยงามมันจะไม่มีแบบการเต็มร้อยอยู่แล้วนะคะลูกค้านะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบไม้เก่าก็จะเข้าใจเนาะ เราก็ต้องไปเอ่อ ไปปรับไปใส่ไปโป๊ไปแต่งนะคะลูกค้านะ ไม้เก่าของเราคือจะดีอย่างหนึ่งคือว่า เขาจะคงตัวอยู่กับที่แล้วนะคะลูกค้าไม่หดนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวอะไรประมาณนี้นะคะลูกค้านะเพียงแต่เราไปปรับสายโป๊แต่งนะคะลูกค้าช่างที่เก่งๆนี่คือแต่งรูตะปูอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเนียนกิ๊บนะคะลูกค้าแทบจะไม่เห็นร่องรอยเลยนะคะ ตอนที่เราลงสีนะคะสำหรับ ช่างที่เก่งๆทำพื้นนะคะลูกค้านะ อ่ะ สำหรับชุดนี้ทั้งหมดมีอยู่ห้าสิบสามแผ่นนะคะ รวมเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่อ่า ห้าจุดสามหก ยกนะคะลูกค้า ห้าจุดสาม นะคะลูกค้านะเกือบเกือบ ห้าจุดสี่ นะคะลูกค้านะ มีเกือบเกือบหกยกนะคะลูกค้ามีเกือบหกยกทั้งหมดนะคะ อ่านิชามาจัดกันไปเลยนะคะจัดอ่ะจัดโปรกันไปทั้งหมดอ่ามาเหมากันเลยนะคะอยู่ที่ แสนหนึ่งแสน แปดหมื่นห้าพันนะคะลูกค้าชุดนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเท่ากับว่า ตกยกละสามหมื่นสี่นิดๆนะคะลูกค้า สามหมื่นสี่นิดๆสำหรับชุดนี้ นิชาส่งฟรีนะคะลูกค้าชุดนี้นะคะ ชุดนี้เรามาจัดส่งฟรีกันเลยตั้งแต่กำแพงเพชรอ่า ถึงกรุงเทพหรือว่าเพชรบุรีหรือว่าราชบุรีนะคะ มันเป็นเส้นทางที่ผ่านเพราะว่าช่วงนี้นิชาจะเข้าที่เพชรบุรีบ่อยๆนะคะลูกค้านะ เพราะว่าอืมต้องไปแบบ ลูกค้า สั่งฝาเฟียมเยอะมากเลยนะคะลูกค้าก็จะไปดูแลตรงนั้นหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อที่จะ อ่าไปที่จังหวัดเพชรบุรีบ่อยนะคะลูกค้า ลูกค้าท่านใดอยู่อ่าพิกัดแถวนั้นนครปฐมอะไรเงี้ยนิชาส่งฟรีเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันนะคะ กับรายการส่งฟรีนะคะลูกค้านะส่งฟรีแล้วก็ยกลงให้ฟรีด้วยนะคะลูกค้า คือลูกค้าคือมีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียวนะคะลูกค้านะ นิชาเอาลูกน้องไปยกลงให้เลยนะคะลูกค้าลงให้ฟรีแล้วก็ อ่าส่งฟรีสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทัก นิชามาได้เลยนะคะ กับเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ ลูกค้านะ เบอร์เดิมๆนะคะ ลูกค้าทักกันมาเลยนะคะสำหรับ พื้นชุดนี้ถ้าตรงกับสายงานท่านใดก็รีบทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าเราจัดโปรส่งฟรีนะคะ ลูกค้า จริงๆถ้าอยู่แถวแบบ เพชรบุรีหรือราชบุรีนี่จริงๆค่าขนส่งก็หมื่นกว่าแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับค่าขนส่งนะคะ หมื่นกว่าแล้ว แต่นิชาจัดส่งฟรีนะคะ ลูกค้า อ่ารีบๆกันหน่อยนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลูกค้า